สิ่งที่เป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นอุทกภัย น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับ รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงทั้ง ตรัง พัทลุง แล้วก็สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ตอนนี้ความช่วยเหลือไม่เพียงพอ แล้วคนที่รอให้เข้าไปช่วยเหลือน่าสงสารมาก ก็ขอทักทายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วดิไม่เที่ยวก็เข้าวัด ก็ จากที่ผมเห็นข่าวเห็นคลิปตามโซเชียลมันน่าสงสารมากๆ โดยเฉพาะเด็กกับ ผู้สูงอายุ ที่กำลังรอความช่วยเหลือเขาไม่มีอาหารไม่มีน้ำ อยู่กันแบบไฟก็ไม่มีแล้วถ้าคนไหนที่ โทรศัพท์แบตหมด บอกได้เลยว่าเท่ากับขาดการติดต่อจากโลกภายนอกไปเลย กู้ภัยไม่สามารถรู้ได้ว่า ตรงไหนมีคนบ้างถ้าว่าเขา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะโดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่ทุรกันดารหน่อยแล้วที่น่าสลดใจยิ่งกว่าก็คือ เหตุที่มีชาวบ้าน ยิงปืนขับไล่ หน่วยกู้ภัย ทำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจคุณไม่เดือดร้อนแต่คนอื่นเดือดร้อน อย่าทำอย่าทำตัวเป็นภาระสังคมแล้วก็ สำหรับคนนี้นะผมอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับควบคุมตัวไปดำเนินคดี ดีที่สุดเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อน คนอื่นที่อยู่ด้านในเขาเดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือคุณมีอาหารคุณมีทุกอย่างคุณไม่เดือดร้อน ผมบอกเลยว่า ชีวิตคน มันสำคัญกว่า อะไรทั้งนั้น คุณไม่เดือดร้อนคุณก็น่าจะมีกระจิตกระใจน่าจะสงสารคนอื่นบ้างและเจ็ตสกีเขาก็ จำเป็นต้องขับเร็ว เจ็ตสกีขับไม่เร็วมันก็คว่ำหรือไม่มันก็จะดูดขยะเข้าไปในใบพัดได้ เป็นอะไรที่ดูแล้วหดหู่ใจมากๆถ้า จริงๆนะครับผม เอ่อ มีโอกาสนะผมก็อยากไปช่วยนะ เหตุการณ์แบบเนี้ยอยากไปช่วยมากๆดูแล้วมันแบบนึกถึงตัวเองเราเองก็เป็นคนมีลูกเล็กแล้วก็มีแม่ที่ต้องดูแลแล้วก็คิดถึงใจเขาใจเรา แล้วก็ว่ากันด้วยเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า จะไม่เป็นที่จับตามองเท่าไหร่นะครับก็อย่าละเลยนะครับอย่าละเลยมันจะเป็นช่องโหว่ให้เขมรเข้ามารุกล้ำเราได้ นะอย่าทิ้ง ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตา โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านเรา ไม่น่ารักเลยยอมเขมรทุกอย่าง วันนั้น ผมเห็นนะ ที่ ชายแดนไทยพม่ามีลูกหลงมาตก สองสามลูกในเขตไทยมันยิงสวนเลย แต่กับเขมรเป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ยอมเขาจนแบบเราแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว ล่าสุดทุกวันนี้เขมรอยู่ดีกินดีมีเงินใช้ ก็เพราะเอาลวดหนามไทยไปขาย คือหมดคำจะพูดเลยจริงๆ นะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยมีอะไรมีข่าวสารอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน